สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องยายต้อย สตอรี่นะคะ วันนี้เราจะพา มาอัปเดตอาการของน้องวัวนะคะ แต่ตอนนี้ เราจะเอายา ใส่ยัดไว้ในกล้วยให้เขาไปกินก่อนนะคะ โดยที่เราหักครึ่งเม็ด แล้วก็ยัดเข้า ในกล้วย แบบนี้นะคะ ให้จม แล้วก็ยัดอีกข้างหนึ่ง อันนี้เพนนิซิลลิน อันนี้ยาแก้แพ้ ยัดแบบนี้เหมือนกันหมดเลยนะคะ ยัดในกล้วย เพนนิซิลลินครึ่งเม็ด แก้แพ้1เม็ด อาการเขาเริ่มดีขึ้นแล้ว เราก็เลย ลดจำนวนยาให้เขา ไก่มันจะมาแย่ง 5ตัวก็ตัวละครึ่งเม็ด เพนนิซิลลินครึ่งเม็ด แก้แพ้1เม็ด คือเขาหายเกือบดีแล้ว เราก็เลยแค่บรรเทาอาการ เพราะว่าช่วงนี้มันเริ่ม อาการระบาดมันเริ่มที่จะหายบ้างแล้ว เริ่มเหมือนกับว่ามัน ลดลง ทุกที่เลย เราก็เลย แค่บรรเทาไว้ ไม่รู้ว่าอาการเขาจะกลับมาอีกหรือเปล่า แต่เราก็ต้องป้องกันไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปให้เขา คนละตัว ตัวละลูก 5ตัวก็5ลูก แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไป วางให้เขา เดี๋ยวเราจะปรับกล้องนิดนึง เขาชอบ เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง โอ้ <laughs> ขัดนิ้ว <laughs> ให้คนละลูกพอ ไม่ให้กินเยอะอะ นี่ไอ้ตัวนี้ เอ้า ชอบ เดี๋ยวเราจะให้ดูแผลเขานะคะ ที่เขาเป็น อาการเขาลดมาก ลดจาก วันก่อนมากเลยนะคะนี่แห้งแล้ว เหลือนิดเดียว ตามตัวเขาก็แผลก็เริ่มตกสะเก็ดหมดแล้วค่ะ เป็นจุดที่เป็นจุดๆสีน้ำตาล อยู่ด้านหลังอยู่ด้านข้างอยู่ตรงหัวก็เริ่ม หมดแล้ว ตัวนี้ก็เป็นเหมือนกัน ตัวนี้ท้องใกล้คลอด ในตัวเขาแผลตกสะเก็ด โอ้ย เกือบหล่น เขาสะบัดหาง <laughs> เกือบโดนโทรศัพท์หล่น ไอ้ดำ กินเลย ตัวนี้ก็เป็นเหมือนกัน อยู่คอฝั่งนี้ เป็นจุดๆ แต่ก็เริ่มตกสะเก็ดแล้วเหมือนกัน อ่ะ จิโก ตัวนี้ก็เป็นเหมือนกันอยู่ที่ข้างด้านหลัง คือเป็นทุกตัว แต่ก็แผลก็เริ่มตกสะเก็ดแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูเจ้าตัวนี้ เจ้าแดงตัวนี้ ที่ขาก็เริ่มตกสะเก็ดแล้วที่คอ อ่ะ โอ้จะกัดนิ้วอีก เล่นอีก อ้าว ไม่เอา พอแล้ว คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับยายต้อย สตอรี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ